คลิฟตัน
ตรงนี้ใช่ไหมที่เขา
สวัสดีครับพี่น้อง พากันไปเลาะเพิ่งมาจ้ะ กำลังสิกลับบ้าน เห็นวิวข้างๆ มันงามก็เลยถ่ายให้เบิ่ง จะงามบ่งามบ่ล่ะ แต่ว่าคนขับผู้งามอยู่ ก่อนสิกลับเดี๋ยวจะไปแวะร้านไทยก่อนแป๊บหนึ่ง ไปหาซื้อผักไทยมากินก่อนจ้ะ บ่ได้กินผักไทยโดนแล้ว นี่ก็มีทั้งของแห้งของ ส่วนผักสดก็มีกะสองสามตานี่ล่ะจ้ะ นอกนั้นก็เป็นของแห้ง ร้านเก่าล่ะค่ะ ร้านเดิม อยู่เมืองบาฟจ้ะ บ้านต้น
เอา สวัสดีป๋า เฮ้ย เอา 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 ยาย เอา เอากะต่าข่อยไปใส่ ข่อยบ่ได้เอามาเทื่อ เดี๋ยวถ่ายพี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อน
อันนี้มันเป็นผักอะไรนะ ผักก้านจองหรือเปล่า
มื้อนี้มีผักคันจองนำพี่น้อง จะไปเฮ็ดข้าวปุ้นซาวกิน บ่เอาหยังหลายดอกจ้ะ มื้อนี้สิเอาแต่ผัก เบิ่งบักกอก ย่านางหน่อไม้ส้มพี่น้อง
ไปถ่ายเลย
หน่อไม้ส้มยี่ห้อนี่ล่ะแซ่บ มันบ่เปรี้ยว บ่เค็ม
มาถ่าย
กำลังพอดีจ้ะ
ไม่หยัง
เอาอยู่บ่นี่
หยิบเอาผักก่อนพี่น้อง เดี๋ยวกะสิได้อีหยังเนี่ยบุ บ่ซอบหลายดอกจ้ะ นี่ล่ะค่ะแนวได้ <laughs> ผักกะแยง ผักคันจอง หน่อไม้กระป๋อง กระถินก็ได้
จ้า เอาแล้ว
นี่ล่ะ จ่ายเงินก่อนจ้ะพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะจ้า ซื้อของแล้วก็จ่ายเงินแล้วก็สิกลับมาเฮ็ดซั่วขนมจีนกินก่อนจ้า กับแกงหน่อไม้ ไปก่อนเด้อจ้าเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า